สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปานสิริ คงรอด รหัสนักศึกษา 570401519 วันนี้จะออกมานำเสนอสื่อของดิฉันนะคะ มีชื่อว่านาฬิกาจำลองหรรษาค่ะ ใช้ในการสอนวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 เรื่องเวลาค่ะ นาฬิกาจำลองหรรษาของดิฉันนะคะ จะเปรียบเสมือนนาฬิกาจริงค่ะ ส่วนประกอบของนาฬิกาจำลองหรรษามีดังนี้ค่ะ 1. เข็มนะคะ มีทั้งเข็มสั้นแล้วก็เข็มยาวค่ะ เข็มสั้นบอกเวลาเป็นชั่วโมง เข็มยาวบอกเวลาเป็นนาทีค่ะ และ 2 คือตัวเลขที่บอกเวลาเป็นชั่วโมงค่ะ อีกทั้งนะคะ นาฬิกาจำลองของดิฉันยังมีกลีบของดอกไม้เพื่อบอกเวลาเป็นนาทีทำให้นักเรียนมีความแม่นยำในการบอกเวลาเป็นนาทีอีกด้วยค่ะ นี่นะคะ เวลาบอกเวลาเป็นนาทีค่ะ ตัวอย่างการใช้นาฬิกาจำลองนะคะ ครูบอกเวลา เช่น 9 นาฬิกา ให้นักเรียนหมุนเข็มนาฬิกา 9 นาฬิกาค่ะ 9 นาฬิกานะคะ เข็มสั้นอยู่เลข 9 เข็มยาวชี้เลข 12 ค่ะ ต่อมานะคะ บอกเวลาเป็นนาฬิกากับนาทีค่ะ ตัวอย่างนะคะ 9 นาฬิกา 15 นาที นักเรียนก็หมุนเข็ม 9 นาฬิกาค่ะ แต่เข็มของนาฬิกานะคะ ต้องเลย 9 ไปอีกหน่อยค่ะ เพราะว่ามันเป็น 15 นาทีแล้ว นาฬิกาเข็มสั้นก็เลข 9 เข็มยาวก็ชี้เลข 3 นี่ค่ะ บอกเวลาเป็น 15 นาทีอย่างกลีบดอกไม้ที่เราบอกไปนะคะ และอีกทั้งยังมีพัดนะคะ พัดนาฬิกาจำลอง นักเรียนสามารถทำกิจกรรมกลุ่มหรือกิจกรรมเดี่ยวได้ค่ะ โดยกิจกรรมกลุ่มและกิจกรรมเดี่ยวนะคะทำให้นักเรียนมีความสนุกเพลิดเพลินในการหมุนเข็มนาฬิกานะคะ เข็มนาฬิกาของเราสามารถหมุนได้ทั้งสองเข็มเหมือนเดิมเลยค่ะ ให้ครูบอกเวลาแล้วให้นักเรียนหมุนเข็มตามเวลาที่ครูกำหนดไว้ให้ค่ะ ในการทำกิจกรรมนี้นะคะ นักเรียนจะมีความสนุกและเพลิดเพลินนะคะ หลังจากที่นักเรียนทำกิจกรรมนี้เสร็จแล้ว นักเรียนก็สามารถนำความรู้ที่ได้ไปทำใบงานและแบบฝึกหัดต่อไปได้อีกด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ